นายอุตตม สาวนายนหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่า สวัสดีครับผมขอขอบคุณทุกท่านสำหรับเสียงตอบรับ พรรคสร้างอนาคตไทยภายหลังจากที่พรรคได้จัดการประชุมสามัญครั้งที่หนึ่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา และขอขอบคุณท่านสมาชิกพรรคอีกครั้งที่ไว้วางใจให้ผมรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคผมพร้อมจะร่วมเดินหน้าทำงานเพื่อประเทศชาติไปกับทุกท่าน ตามที่ผมได้เรียนไว้ในที่ประชุมพรรคว่าถือเป็นวันประวัติศาสตร์สำคัญของพรรคสร้างอนาคตไทยอีกวันหนึ่งที่ได้เริ่มต้นก้าวสำคัญในการทำงานเพื่อประเทศด้วยจุดยืนและอุดมการณ์ที่แน่วแน่ ที่จะจับมือกับทุกภาคส่วนร่วมกันนำพาประเทศก้าวออกจากวิกฤตเศรษฐกิจและหลุดจากความขัดแย้งในเชิงสังคมและการเมืองซึ่งเป็นรากเหง้าของปัญหาที่ทำให้อนาคตประเทศไทยเต็มไปด้วยความสุ่มเสี่ยง มีคำถามว่าพรรคสร้างอนาคตไทยจะสามารถทำตามสิ่งที่คิดได้หรือไม่ ผมขอเรียนว่าปัญหาประเทศสะสมมาเป็นเวลายาวนานและไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแก้ไขให้หมดไปโดยเร็วแต่เราจะปล่อยให้ปัญหาเหล่านั้นคงอยู่และลุกลามต่อไปอย่างนั้นหรือ เราต้องลงมือทำเสียตั้งแต่เดี๋ยวนี้เพื่อส่งต่อความมั่นคงยั่งยืนให้กับลูกหลานในอนาคต พรรคสร้างอนาคตไทยมั่นใจในความพร้อมของบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์และมีอุดมการณ์ตั้งใจทุ่มเททำงานเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชน พรรคสร้างอนาคตไทยเชื่อมั่นในกระบวนการสร้างความมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนในการรวบรวมความคิดเห็นและข้อมูลมาตกผลึกเป็นชุดความคิดใหม่ที่จะนำเสนอเป็นนโยบายในการขับเคลื่อนประเทศอย่างเป็นรูปธรรมและทำได้จริง เช่นนโยบายห้าสร้างซึ่งท่านได้รับทราบเบื้องต้นผ่านสื่อมวลชนไปบ้างแล้ว พรรคสร้างอนาคตไทยพร้อมเปิดกว้างที่จะร่วมมือกับทุกฝ่ายที่ทำเพื่อประโยชน์ประเทศชาติแต่จะปฏิเสธในทุกกรณีที่เห็นว่าเป็นการทำร้ายหรือทำลายซ้ำเติมปัญหาประเทศ พรรคสร้างอนาคตไทยพร้อมรับฟังเสียงประชาชนทุกกลุ่มคนทุกเพศทุกวัยเพื่อร่วมกันสร้างอนาคตประเทศที่ดีกว่าในวันนี้ ประเทศไทยมีโอกาสในการพัฒนาอีกมากมายเพราะเรามีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์เป็นประเทศที่มีที่ตั้งโดดเด่นเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจหากพวกเราคนไทยรวมพลังจับมือกันก้าวข้ามสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคในวันนี้เชื่อว่าเราจะพบกับอนาคตประเทศที่สดใสอย่างแน่นอน มาร่วมกันสร้างอนาคตประเทศให้ลูกหลานไทยด้วยกันครับ